อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูผัดดอกหอมเครื่องในไก่ค่ะ เริ่มขั้นตอนแรก หั่นดอกหอม เป็นท่อนๆ จากนั้นมาตำพริกกับกระเทียมค่ะ ตำไม่ต้องละเอียดนะคะ เสร็จแล้วตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วใส่พริกกระเทียมที่ตำไว้เมื่อกี้ลงไปผัดค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอม เสร็จแล้วใส่เครื่องในไก่ค่ะ เครื่องในไก่ประกอบด้วยตับ กึ๋น แล้วก็หัวใจไก่ค่ะ ผัดเครื่องในให้สุกประมาณนึงนะคะ แล้วปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม สองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วผัดทุกอย่างให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย ผัดต่อ จากนั้นใส่ดอกหอมค่ะ ผัดดอกหอมกับเครื่องในไก่ให้สุกทั่วๆกัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ผัดดอกหอมเครื่องในไก่เมนูง่ายๆที่สามารถทำได้ช่วงที่กินซาโฮหรือเปิดบุหรือละศีลอดก็ได้นะคะ ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ